เช็คเรตติ้งคือเธอ VS เข็มซ่อนปลาย สองไม้เด็ดจากสองช่องดัง เรื่องไหนมาวิน ถือเป็นละครที่เป็นความหวังของช่องทั้งคู่สำหรับคือเธอโดยมาริโอเมาเลอร์และยาย่าของช่องสาม VS เข็มซ่อนปลายของช่องเจ็ดที่นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมือคับคั่ง ทั้งนุ่นวรนุช ทิสาวริธิสา บูมกิตก้อง ยูโรยศวรรณ และก้าวจิรายุ งานนี้จึงไม่แปลกที่เมื่อลงจอประชันกันจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ แม้ว่าคือเธอจะออกอากาศนำร่องมาแล้วเกินครึ่งเรื่องก็ตาม ซึ่งผลเรตติ้งล่าสุดในค่ำคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ต่างก็ทำผลงานได้ดีงามทั้งคู่ เริ่มที่คือเธอที่เนื้อเรื่องเข้มข้นทุกหยาดหยด ส่งให้ยอดดูสดทะลุ สามแสน วิวไปเรียบร้อย ซึ่งถือเป็นละครเรื่องแรกของช่องสามในปีนี้ที่ทำสำเร็จ ส่วนเรตติ้งก็ทุบสถิติตัวเองเช่นกัน โดยทำไปได้ สามจุดแปด เรียกว่าดีงามสมมงในขณะที่เข็มซ่อนปลายของช่องเจ็ดที่แม้จะออกอากาศมาได้แค่สองตอน แต่ก็ทำสถิติได้ก้าวกระโดดสุดๆ เพราะเปิดตัวตอนแรกไม่แรงเท่าไหร่ ได้ไปแค่ สามจุดหนึ่ง แต่พอตอนที่สองเท่านั้นแหละ พุ่งทะลุมาที่ สี่จุดหนึ่ง กันเลยทีเดียว คว้าแชมป์ไปครอง สมกับที่ช่องเจ็ดคาดหวังไว้